วิธีการปรับพฤติกรรมการกินเพื่อหุ่นใหม่ในระยะเวลาเพียง 1 เดือนทำยังไงมาฟังกันครับ อันนี้แชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ work มากๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจำเป็นต้องรู้ก่อนนะครับว่าแก่นหลักของการคุมอาหารคืออะไร นั่นก็คือการทานให้ครบทั้ง 5 หมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกายจริง ๆ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องเช็คนะครับว่าวันวันหนึ่งเราเป็นคนที่กินอะไรยังไงบ้าง มีนิสัยหรือพฤติกรรมการกินยังไง ซึ่งวิธีการเช็คที่ง่ายที่สุด ผมขอให้เราเอาสิ่งนี้เข้ามาช่วยครับ นั่นก็คือสมาร์ทโฟนเรานั่นเองครับที่เรามีติดตัวกันอยู่ทุกคน และใช้โหมดถ่ายรูปให้เป็นประโยชน์นะครับ ซึ่งเราก็ถ่ายกันอยู่แล้วนะ <laughs> แน่นอนครับ ทุกอย่างที่เรากินเข้าไปผมแนะนำให้เราถ่ายรูปไว้ทั้งหมด เพื่อเราจะได้มานั่งดูเลยครับว่าเฮ้ยวันวันหนึ่งเรากินอะไร บางคนเขาจะได้เรียนรู้พฤติกรรมตัวเองด้วยว่าโอ้โหเรากินของหวานเยอะเหมือนกันเนาะโอ้โหเราตักข้าวกินต่อมื้อเยอะมากเลยเนาะโอ้โหเนื้อสัตว์เราน้อยเนาะไม่น่าล่ะโปรตีนถึงไม่ถึงโอ้โหผักแทบไม่มีเลยไม่น่าล่ะเราถึงไม่ได้รับวิตามินแร่ธาตุเลยแบบนี้เป็นต้นเห็นไหมครับและกรุณาทำแบบนี้ต่อเนื่องกันขั้นต่ำนะขอสักประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับเพื่อที่เราจะได้มานั่งดูพฤติกรรมและนิสัยการกินโดยรวมเราจะได้มาปรับได้ว่าอ๋อสิ่งนี้เรากินน้อยนะจะได้ไปเพิ่มสิ่งนี้เรากินเกินนะเราจะได้ไปปรับลดและทำต่อเนื่องกันสัก1เดือนนะพฤติกรรมและนิสัยในการกินของคุณจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับคุณจะสามารถทานได้ครบ5หมู่ในสัดส่วนที่ดีเท่านี้ก็จะทำให้คุณมีรูปร่างใหม่ที่คุณต้องการในเบื้องต้นได้แล้วและจะทำให้ดีขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณออกกำลังกายควบคู่หน่อยนะครับถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ